ต่อไปด้วยทองนะครับ วันนี้วันพฤหัสเนาะ โอเค เรามาดูทองกันนิดนึง เรามาดู time frame month ก่อนนะครับ มาดูแท่งเทียนนิดนึงนะครับ โอเค ตอนแรก เอ่อ เรามาดู ก็เหมือนเดิมครับ เราจะมาดูเทรนเนาะ จริงๆเทรนอ่ะของทองอ่ะเขามาจากข้างล่างเลย เป็นเทรนขาขึ้นโดยตลอดเนาะ ตรงนี้เป็นตมสำคัญที่ส่งขึ้นไปทำผลงานได้ พวกนี้เป็นจุดเปลี่ยนมือเล็กๆนะครับ ราคาเข้าแค่โซนกระแสและดันราคาขึ้นต่อสามารถทำผลงานตรงนี้ได้เนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้จะมีเทรนที่ส่งขึ้นไปทำผลงานได้ จริงๆแล้วเราสามารถตีจุดเปลี่ยนมืออ่ะถ้าเกิดเราจะตีใหญ่ๆ ใน time frame มันเลย เราจะตีจุดเปลี่ยนมือก็คืออันนี้เป็นเจ้า ใช่ไหมครับ จากนี่เนาะถึงนี่เลยก็ได้อะเสร็จแล้วมีกลุ่มนักลงทุน ก็คือถ้าผมมองนะครับ อันนี้มันจะเป็นกลุ่มนักลงทุนทั้งหมดนี่เนาะ ราคาเนาะเอ่อดันราคาขึ้นไปได้ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วตรงนี้มันมีจุดเปลี่ยนมือเหนือแนว throwback ก็คือเหนือแนวตอนแรกมันเป็นแรง sell สามารถพยายามดันราคาขึ้นไปได้มีจุดเปลี่ยนมือตรงนี้ ผมจะให้เครดิตตรงเอ่อที่ที่ขยายแท่ง imbalance ตรงนี้ขอตีเป็นตรงนี้เลยนะ เป็นกลุ่มนักลงทุนนะครับ เสร็จแล้วเหนือแนว throwback มีตรงไหนมั่ง ก็คือเอ่อตรงนี้มันชุมนุมกันนานเกินไปและก่อนที่เขาจะขึ้นเขามาเคลียร์เรียบร้อยแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นมองว่าในโซนนี้ไม่มีตรงไหนที่น่าสนใจเลยนะครับ ถ้ามีก็อาจจะมีโซนนี้ที่เหนือแนว throwback ที่เอ่อตอนแรกมีการดันราคาสามารถทำผลงานได้ และดันราคาขึ้นไปอีกรอบหนึ่งแล้วมีการชุมนุมตรงนั้น ตรงนี้อาจจะมีเหลือนะครับ ถ้าใน time frame มันจะตีลักษณะนี้ อันนี้คือเจ้า อันนี้คือนักลงทุน อันนี้คือกลุ่มจุดเปลี่ยนมือนะครับ โอเค ราคา อัน อันนี้คือพูดให้ฟังเป็นลำดับลำดับไปก่อน แต่ว่าเราไม่ได้เทรดตรงนี้หรอก เพราะว่าราคาเขามีการสะสมตรงนี้ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเขาพยายามจะดันขึ้นไป แต่ว่ายังดันขึ้นไปไม่ได้เนาะ คราวนี้เรามาตีเทรนดีกว่า เข้าสี่แก่นก็คือ เราจะตีเทรนนะครับ อันนี้เป็นการย่อไม่มีการพักเนาะ พักน้อย เสร็จแล้วมีการย่อลงมาทำผลงานไม่ได้ทิ้งราคาลงมาตรงนี้ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วขึ้นมาปุ๊บทำผลงานตรงตรงนี้ได้นะครับ ขอขอดูนิดนึงว่าเป็นไงบ้าง อ่ะเดี๋ยวยืดไปก่อน แล้วทำผลงานตรงนี้ได้ไหมราคาสูง ห้าหนึ่งหนึ่ง ราคาสูง เอาใหม่ โทษที เจ็ดห้าหนึ่งหนึ่ง เจ็ดห้าหนึ่งหนึ่ง เจ็ด แปด สองสาม แสดงว่า เจ็ดแปดสองสาม สูงกว่าเนาะ แสดงว่าสามารถทำผลงานได้นิดนึงนะครับ ตรงนี้แบบเสียบไส้เนาะ แสดงว่าทำผลงานได้จริง แต่เป็นการทำผลงานแบบลังเล เพราะฉะนั้นการลังเลเขาอาจจะลงลึก เราก็จะได้จุดเปลี่ยนมือแล้วนะ ก็คือ จุดนี้เนาะ ตอนแรกเป็นแรง sell สามารถทำผลงานได้ แบบเสียบไส้ตรงนี้ก็สามารถเป็นจุดเปลี่ยนมือได้ นะครับ โอเค จริงๆ จากแรง sell ตรงนี้เนาะ ดันราคาขึ้นมาตรงนี้ก็เป็นสามารถเป็นจุดเปลี่ยนมือได้เนาะ แต่ว่ามันใหญ่เกินไปนะครับ ก็เลยไม่ได้ตีตรงนี้ไว้นะครับ เพราะฉะนั้นใน time frame month ตรงนี้คือจุดเปลี่ยนมือ ของชุดใหญ่ๆแบบนี้เนาะ อันนี้เป็นเทรน เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะเห็นว่า สวิงที่เราเห็นคือสวิงนี้มาสวิงนี้ แล้วก็ลงมาสวิงนี้ นะครับ แล้วก็ขึ้นมาสวิงนี้ เนาะ คราวนี้เราดูนิดนึง อ่า เราดูของสวิงชุดเล็กนี่แหละว่าโอเคเราสามารถตีจุดเปลี่ยนมือตรงไหนได้บ้างไหมนะครับ ตอนแรกเราจะเห็นว่า อ่า มี อ่า ตอนแรกเนาะเราจะเห็นว่าสวิงเนี้ยดันราคาขึ้นไปใช่ไหมครับเนาะ แล้วก็มีแรง sell มา แล้วก็มีแรง buy ดันราคาขึ้นไปสามารถชนะแรง sell ได้ตรงนี้คือจุดเปลี่ยนมือ เป็นแนวรับ อะไร นะครับ เสร็จแล้วตอนแรกเนาะมีราคาทิ้งราคาลงมาตรงนี้เนาะ ตอนแรกเราดูเป็นแท่งเทียนนะครับ ตอนแรกทิ้งราคาลงมาปื๊ดเป็นแรง sell ดันราคากลับขึ้นไปเป็นแรง buy ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วมีแรง sell ชนะแรง buy ได้ตรงนี้เป็นแนวรับ เอ้ยเป็นแนวต้านได้ ก็คือกำลังติดอยู่นะครับ แต่ว่ามีการชนะแบบเสียบไส้เรียบร้อยแล้วเนาะ โอเค ราคาทิ้งราคาลงมานะครับ แล้วก็ขึ้นไปทำผลงานกับตัวนี้ได้ ถ้าเกิดเราจะตีอ่ะ เราจะตีตรงนี้เป็นจุดเปลี่ยนมือได้เหมือนกันนะครับ ใน ในโซนนี้ แต่ณตอนนี้เราเห็นอะไรบ้าง เราจะเห็นว่าราคาสามารถชนะจุดเปลี่ยนมือชุดนี้ขึ้นไปได้แล้วเนาะ แบบ เสียบไส้นะครับ เราจะเห็นว่าอะไรอีกใน time frame month เราจะเห็นว่าราคาลงมาในแนวจุดเปลี่ยนมือไม่สามารถชนะได้ และมีแท่งกลับตัวสามารถชนะแท่งบารมีไปได้แบบนี้ แสดงว่าเป็นสัญญาณของการกลับเทรน อาจจะดันราคาขึ้นเลยก็ได้ใน time frame month เพราะว่า ปิดแท่งเขียวไปเรียบร้อยแล้ว แล้วเกิดแท่งแดงเนาะ อาจจะมีการย่อ ตรงนี้เราเห็นว่าเขาสามารถชนะแบบปิดเนื้อ แต่ว่าปิดไส้กับ จุดเปลี่ยนมือเนาะ เพราะฉะนั้นโซนที่เราจะมองอาจจะมองโซนต่ำๆไว้เป็นนี้ ตรงนี้ นะครับ อ่า ขอเปลี่ยน เปลี่ยนตรงนี้ออกนะ โอเค เราจะได้ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ คราวนี้เรามาดูต่อว่าโอเคงั้นเราโฟกัสสวิงนี้แหละ แท่งนี้เป็นสวิงพอเรา drop ไปที่ day มันจะเป็นสวิงหนึ่ง cycle เสร็จแล้วก็กำลังย่อลงมาเนาะอ่าเรา drop ไปเลยที่ day ปุ๊บ จะเป็นสวิงนี้เห็นไหมครับเป็นการเดินทางของสวิงนี้แหละ เนาะ พอเป็นการเดินทางของสวิงนี้แล้วเราทำอะไรได้อีกนะครับ เราจะเห็นว่าโอเคมีอะไรบ้างใน time frame day เราตี ขอลบนะครับอันนี้เป็นสวิงที่เดินทางเนาะเราสามารถเห็นเป็นเทรนได้คร่าวๆก็คือมีการระดม อ่าย่อสามารถทำผลงานตรงนี้ได้ดันราคาย่อดันราคาขึ้นไปเนาะมีการ เล็กๆแบบนี้นะครับดันราคาขึ้นไปแล้วก็ชนะขึ้นมาแบบนี้ปรากฏว่าชนะรวดเลย เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่ายังคงมาติดโซนเจ้ากลุ่มนักลงทุนกลุ่มนี้อยู่แสดงว่าเทรนขาขึ้นอันนี้ยังไม่ได้โดนทำลาย นะครับและใน time frame มันตรงนี้มีแท่งกับตัวชนะแท่งบารมีสามารถชนะจุดเปลี่ยนมือได้และสามารถชนะแท่งบารมีได้มีสัญญาณการกลับเทรนจากเทรนขาลงเป็นเทรนขาขึ้นเพราะว่าอ่าไม่ใช่เทรนขาลงเป็นเทรนขาขึ้นสิเพราะว่าตอนนี้มันเป็นเทรนขาขึ้นโดยตลอดแต่มีการทำลายกลุ่มจุดเปลี่ยนมือแค่นั้นเองแต่ยังไม่ได้ทำลาย อ่าตมสำคัญที่ดันราคาขึ้นไปสามารถชนะตรงนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นมองว่าราคามีสิทธิ์ที่จะกลับย่อขึ้นเป็นเทรนขาขึ้นได้ไหมก็ ใน time frame day ยังคงมองเป็นลักษณะนั้นอยู่นะครับโอเคอ่ะเป็นแบบนี้เนาะ ใน time frame day เราตีอะไรได้มั่งเราก็จะตีตรงนี้เป็นการทำผลงาน นะครับเสร็จแล้วตรงนี้คือสามารถตีโซนเจ้าโซนกลุ่มนักลงทุนได้ราคาลงมาใช้โซนโซนกลุ่มนักลงทุนเรียบร้อยแล้วทะลุถึงเจ้าไปแล้วนะครับ แต่ว่าพอชนะแล้วราคาสามารถชนะตมที่ส่งลงมาทำ swing low ได้เนาะเพราะฉะนั้นอันนี้ ก็เราก็จะมองตรงนี้แหละเป็นจุด เข้าซื้อเป็นการทำผลงานรอบแรกเนาะทำผลงานสอง step ด้วยซ้ำเนาะมีอะไรมั่งใน time frame นี้ให้เราเห็นเราจะเห็นว่า ตรงนี้มีชุมนุมราคาตรงนี้มีชุมนุมราคาแต่ว่าไม่ได้เป็นสวิง สำคัญ ใน time frame เล็กนะครับโอเคเรารู้แค่นี้ใน time frame นี้เนาะเดี๋ยวเราถ้าเราจะเทรดได้เราต้องไปหาเทรนในการเดินทางของชุดนี้แล้วก็มาหาเทรนของชุดล่าสุดตรงนี้ว่าเขาจะลงต่อหรือเขาจะยังไงดีนะครับเราลองมาดูนิดนึงว่าตรงไหนมีจุดสำคัญมั่งนะครับ ใน time frame day อย่าลืมว่าเราจะตี แท่งบารมีไว้ดูว่าใน time frame เอช หนึ่ง ตรงไหนเป็นตมสำคัญนะครับเราจะเห็นว่าในทองเนาะมีการทิ้งราคาลงมายาวๆแบบนี้มาเลยตอนแรกตรงนี้สามารถตีเป็นจุดเปลี่ยนมือได้ไหมก็สามารถตีได้เพราะว่าตอนแรกเป็นแรง sell มาตลอดนะครับเสร็จแล้วมีแรง buy ดันราคาสามารถชนะขึ้นไปได้ทำผลงานได้แสดงว่าตรงนี้เป็นแนวรับมีลงมามีการดันกลับเห็นไหมครับเนาะมีการดันกลับแต่ว่า ไม่สามารถชนะตมที่เป็นแท่งบารมีได้ของเมื่อวาน ราคาก็เลยลงต่อแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นราคาของแท่งเมื่อวานล่าสุดคือแท่งนี้ ตรงนี้ก็เลยตีเป็นแท่งบารมีหรือแท่งอ้างอิงว่าตมนี้สำคัญนะ นะครับ ถ้าเกิดว่าราคาย่อลงมาตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราไปดูอะตรงนี้จะมีการทำผลงานแล้วด้วย ใน time frame หนึ่งชั่วโมงเนาะราคาตรงนี้เราสามารถตีโซนเจ้าโซนกลุ่มนักลงทุนได้ไหม ตีได้แบบนี้ใน time frame เอช หนึ่ง นะครับ ราคาลงมาตรงนี้ ถ้าเกิดลงมาถึงนี่ เราสามารถ sell ลงมาได้ไหมได้ ขอลบตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูการเดินทางของสวิงชุดนี้กัน นะครับ เอาชุดนี้เราจะเห็นว่าในชุดนี้จะมีการพักด้วยก็คือลงมาเป็นระดมเนาะ ทิ้งราคาลงมาขึ้นไปเป็นการระดม เสร็จแล้วก็ทิ้งราคาลงมาตรงนี้ นะครับ แบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันใน time frame day เพื่อวางแผนการเทรดของวันนี้นะครับ ใน time frame day เราจะดูแค่ เทรนของชุดนี้ได้ไหมก็ได้ หรือเราจะดูเทรนของเทรนทั้งหมดนี้ได้ไหมก็ได้เหมือนกัน นะครับ โอเคเราตีเทรนก่อนก็ได้เผื่อเราจะได้ไม่หลงเนาะอ่าราคานะครับ ผมขอทิ้งให้พวกนี้ไปเลยเนาะเพราะว่าพวกนี้มันเป็นการการเก็งกำไรเฉยๆนะครับดันราคาสามารถทำผลงานตรงนี้ได้ แล้วก็ย่อชัดเจนแบบนี้ดันราคาสามารถชนะตมส่วนตัว ย่อชัดเจนดันราคาสามารถชนะตมส่วนตัวย่อชัดเจนดันราคาสามารถชนะตมส่วนตัวย่อชัดเจนดันราคาสามารถชนะตมส่วนตัว มีการย่อทำลายตมตัวนี้ ล่าสุดที่ส่งขึ้นไปทำผลงานเรียบร้อยแล้วคือตรงนี้นะครับ โอเคอ่ะแบบนี้ลักษณะนี้เนาะ คราวนี้เราไปดูนิดนึงว่าไอ้ตมเนี้ยมันเป็นตมสำคัญไหมของเส้นน้ำเงินขอยืม นิดนึงอ่ะเราไปดูที่ไหนเราไปดูที่ day นะครับ อ่าราคาที่ day เนาะตอนแรกราคาเข้าโซนแนว จุดเปลี่ยนมือตรงนี้เพราะว่าตรงนี้ตอนแรกเป็นแรง buy นะครับทิ้งราคาสามารถชนะแรง buy ได้มีจุดเปลี่ยนมือตรงนี้เนาะนะครับทิ้งราคาเป็นแท่ง imbalance ลงมาได้ตีจุดเปลี่ยนมือตรงนี้เป็นแนวรับราคาเข้าแนวรับเนาะ มาหาแท่งบารมีแท่งบารมีแท่งแรกคือแท่งนี้ตรงนี้คือจุดเปลี่ยนมือนะครับตรงนี้เป็นตมสำคัญในเทรนของชุดนี้ เนาะเพราะฉะนั้นนะตอนนี้ราคากลับไปที่ day ตรงนี้เป็นตมสำคัญแล้ว นะครับ มีการทำลายตมสำคัญ ตรงนี้ได้นะครับ ใน time frame เอช หนึ่ง เนาะไม่ใช่ที่ day แสดงว่ามีสัญญาณการกลับเทรนหนึ่งระดับนะครับราคาอาจจะย่อลงต่อก็ได้แต่ พออันนี้เรารู้แล้วว่ามันมีการทำลาย เทรนขาขึ้นหนึ่งระดับแล้วเนาะนะครับ เราทำยังไงต่อเราก็ดูต่อว่าโอเคงั้นเรามาดูซิว่าณราคาปัจจุบันตอนนี้มันที่เขาลงมาทำลายเขาเดินทางแบบไหนมั่ง เราจะเห็นว่าราคาเนาะตอนแรกเป็นเทรนลงมาเรื่อยๆเสร็จแล้วก็ลงมาตรงนี้ กวาดกลุ่มนักลงทุนตรงนี้เหลือกลุ่มนักลงทุนตรงนี้เป็นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ ทิ้งราคาลงมาตรงนี้เนาะแล้วก็มีการแบ่งขายเสร็จแล้วทิ้งราคาลงมาตรงนี้อีก ตรงนี้เป็นการย่อน้อยนะครับ สามารถชนะตมส่วนส่วน อ่าต่อตัวตมสำคัญตรงนี้ลงมาได้เนาะนะครับ เสร็จแล้วก็ อ่า อันนี้ใน time frame เอช หนึ่ง เนาะ เพราะฉะนั้นเราสามารถตี กลุ่มเจ้ากลุ่มนักลงทุนและจุดเปลี่ยนมือตรงนี้ได้ เพราะว่าตรงนี้สามารถทำผลงานลงมาได้ ผมขอ ลบเทรนใหญ่ออกก่อนนะ เสร็จแล้วก็มาดูโฟกัสตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นตมสำคัญทำผลงานได้แล้วนะ อันนี้ขอเป็นเปลี่ยนสีแล้วกัน อันนี้เป็นสี ฟ้า โอเค เราจะตี กลุ่มเจ้าก็คือตอนแรกกลุ่มเจ้าแบบนี้เนาะ อ่า ทิ้งแท่งโดจิตรงนี้เลย นะครับ มาแบบนี้เลยละกันนะครับ อันนี้คือกลุ่มเจ้าเนาะ อันนี้คือกลุ่มนักลงทุนขึ้นมาเหลือแบ่งขายเหลือแค่นี้ นะครับ อันนี้คือนักลงทุน อันนี้คือเจ้า โอเค คราวนี้เรามาตีจุดเปลี่ยนมือนิดนึง จริงๆตรงนี้เป็นจุดเปลี่ยนมือไหม มีแท่ง imbalance สามารถชนะแท่ง imbalance ได้เนาะ แล้วก็มีการชุมนุมราคาสามารถดันราคาได้ ตรงนี้เป็นจุดเปลี่ยนมือ หรืออันนี้เราอาจจะเป็นกลุ่มนักลงทุนกลุ่มที่สอง ก็ได้นะครับ โอเค คราวนี้เรามาดูจุดเปลี่ยนมือบนนิดนึง เนื่องจากว่ามันใกล้เนาะ มีอะไรที่มีนัยสำคัญไหม ตรงนี้เป็นจุดเปลี่ยนมือได้ เพราะตอนแรกเป็นแรง buy ชนะแรง sell ขึ้นมา ทิ้งราคาลงมาเป็นแท่ง imbalance ตรงนี้ไม่มียังอยู่ในกรอบของแท่งใหญ่นี้อยู่เนาะ เสร็จแล้วมีการทิ้งราคาลงมาตรงนี้ แสดงว่าตรงนี้มันมี เราอาจจะมองว่าตรงนี้เป็นแท่งบารมีได้ไหมก็ได้ ถ้าเกิดมีการชนะตรงนี้ได้ แสดงว่า เทรน ตรงนี้ เดี๋ยวนะครับ ตรงนี้ได้เนาะ แสดงว่าเทรนตรงนี้ เทรนตรงเนี้ยยังคงแข็งแรงที่เราเห็นเป็นตรงๆตรงเนี้ยยังคงแข็งแรงอยู่ และราคามีสิทธิ์ที่จะกลับขึ้นไปใช้โซนบนได้แล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูนิดนึงเพื่อสังเกตคือแผนอะของเราใน time frame เอช หนึ่ง ก็คือถ้าราคามีการย้อนขึ้นไปเข้าโซนนี้ลงมาเป็น เอ บี ซี เนาะ เอ บี ซี เข้าโซนกลุ่มนักลงทุนหรือกลุ่มเจ้ามีแท่งกลับตัวเราจะ sell ลงมานะครับ อันนี้คือแผนใน time frame เอช หนึ่ง จบเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูอันนี้นิดนึงว่าโอเคแล้วไอ้เทรนเนี้ยมันจะกลับให้เราหรือยังเนาะ เราไปดูที่ สิบห้า นาที เพราะว่าใน time frame เอช หนึ่ง เราเห็นเป็นตรงๆ เรา drop ไปที่ สิบห้า นาที เราจะเห็นเป็นเทรน อ่ะ เราเห็นเทรนแบบไหนมั่ง เราก็ตีได้เลย ราคาลงมาเนาะ สามารถมีการทิ้งกลับ มีการแบ่งขาย สามารถชนะตมส่วนตัวขึ้นไปพักขาย ชนะตมส่วนตัวลงมาได้ ย่อไปพักขาย ชนะตมส่วนตัวลงมาได้แบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า เขาทำลายตมนี้ขึ้นไปได้ เขาจะขึ้นไปหาข้างบน ก็อาจจะเป็น A B C แบบนี้ A B C แบบนี้เนาะ แต่ว่าถ้าเขาทำลายไม่ได้ ตรงนี้แล้วเกิดแท่งกลับตัว เราจะบายสั้นๆนะครับ เพราะมันอาจจะเป็น A ก็ได้เนาะ ตรงนี้เราตีเป็นเจ้านะครับ ตรงนี้เป็นกลุ่มนักลงทุน ทำไมตรงนี้ใน สิบห้า นาทีเราตีได้ เพราะว่า อ่า ตรงเนี้ยมันสามารถชนะตมส่วนตัวตรงนี้ลงมาได้เป็นเทรนขาลงเนาะ ถ้าเขาจะยังคงรักษาเทรนขาลงอยู่ เขาจะลงมาใช้ตรงนี้แล้วก็ลงต่อ ผิด ตีมือ อ่า แบบนี้นะครับ เช้านี้เราจะดูอะไรก็คือถ้าราคาเข้ามาเป็น A B C เนาะ มีแท่งกลับตัวเราจะ buy เราจะ sell สั้นๆ เพราะอาจจะเพิ่งเป็น A ขาเดียวของอะไรก็ได้ ถ้ามีแท่ง imbalance ตรงนี้เราจะเราจะออกนะครับ แบบนี้ อันนี้คือแผนเนาะ ถ้าราคาสามารถชนะขึ้นไปเลยจะกลายเป็น A ของ time frame เอช หนึ่ง อย่าลืมแผนของ เอช หนึ่ง นะครับว่า เอช หนึ่ง เราจะรอให้มันเป็น A B C แล้วก็ sell ลงมาแบบนี้ อันนี้ของ เอช หนึ่ง สีเหลืองของ สิบห้า นาทีนะครับ สิบห้า นาที sell สั้นนะครับ เอช หนึ่ง sell ยาวกว่าแบบนี้ แต่ก็ยังคงมองว่าเป็นเทรนขาลงได้อยู่เหมือนกัน ถ้า เอช หนึ่ง อยู่ดีๆ ดันสามารถชนะขึ้นไปได้ แสดงว่าเขามีสิทธิ์ที่จะใช้โซนบนได้ไหม มีนะครับ ตีตรงนี้นิดนึงของผมอะจะตี Fair Value Gap ของ Time Frame เอช สี่ ไว้ด้วย เพราะว่าถ้าหลุดโซนนี้ เพราะมันเป็นการย่อน้อยเนาะ เขาจะขึ้นมาเก็บตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นโซนสำคัญ อันนี้เป็น order block order block เอช สี่ อ่า แบบนี้ โอเค ทองก็ประมาณนี้นะครับ